เฮ้ยผมกดบัตรจัสตินบีเบอร์ทันอ่ะใครจะซื้อต่อผมปะ
Everyone is afraid of something.
เอาเหรอ ไม่ขายครับ resale ครับ1.3 ล้านครับใครสนใจทักมาได้เลยครับ <laughs> ไม่อันนี้เห็นราคา resale มา ไม่จริงๆเห็นราคา resale มา1.3 ล้านแต่กูไม่ได้กดกูไม่ได้เป็น fanboy เขาไง แต่กูเห็นราคา resale แม่งเอามาโพสกันในเฟซอะ1.3 ล้าน พ่อมึงไอสัตว์ขายบ้านขายรถนะไอ้เหี้ยกูขายบ้านขายรถน่ะไปดูน่ะดูทรงแล้วน่ะ ใช่เห็นแล้วกลับซื้อบ้านใหม่ <laughs> ไอ้บ้าชอบฟังหมอลำชอบฟังหมอลำครับพี่ เดี๋ยวกูแสดงให้มึงเห็นเองว่าตัวใหม่เขาเล่นกันยังไงโอเคไหม เดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงดูว่าตัวใหม่เขาเล่นกันยังไงจริงๆแล้วอะแล้วมึงดูแล้วก็ทำตามนะไอ้สัตว์ เตรียมตัวเลยสัตว์เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย ดูแล้วทำตามนะพวกมึงอะดูแล้วทำตามนะ ดู เป็นวิทยาทานแล้วทำตามได้แต่คืออย่าไปใช้บ่อยเพราะมันสูตรเนี่ยมันโหดเข้าใจใช่ไหม
ละกุ4 เดือนไงไอสัตว์อ้วน
I'll find you.
เฮ้ยเฮียโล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 ทูโรชพี
หนูอยู่กับพี่มา4 เดือนแล้วค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีโซว่าด้วยเฮียชิบหายแล้ว เรายิง recon เลยสัตว์ คำบีคำบี
Spike down B.
วันโลชพีโซว่าเห็นปะผมยิงทะลุไป82เห็นไหม
Toaster is broken.
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ย
Shot that.
แซ่แซ่เด็ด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  ผมบอกแล้วผมโดนยิงมันไป 4-2 เห็นปะผมยิงไป 4-2 เห็นไหม คือจังหวะกดตัว E อ่ะเราสามารถกดบังคับลงได้เลยเว้ยมันจะไม่รู้หรอกว่าของเราจะไปย้อยที่ไหนหรือว่ามันเราจะลงไหนเราสามารถบังคับเองได้มันดีตรงนี้เว้ยตัวใหม่อ่ะเอาจริง
24 ชั่วโมงจะชักว่าวโชว์ไหมครับ
Where are you?
In A? No.
Mark one.
ดูแล้วจำ
One enemy remaining.
ไว้
Last
Spike down
ดู
in
A.
แล้วจำไว้ดูแล้วจำไว้ มันตัว main พี่เองจริงตัวเนี้ย พี่ขอบอกตรงๆเลยว่ามันเป็นตัว main พี่จริงๆเคที่เบสใช่ไหม
Tibet, Tibet, Tibet.
เธออยู่ตรงนั้นก็ฉันเหมือนใคร ยิงลมคงกำแพงโปเห รอ
Do not worry, my radiant friends. I will unplug your
<laughs> โหดมาก แล้วโหดจริงด้วย โหดจริงน้อง
We'll catch them.
Spike planted.
Bring them down. They're blind in fear.
Oh, I'm blind.
Omen killed.
เฮ้ย one gen one gen one under heaven โอ้ยแม่โคตรตึงกูแทงแพ้พี่รู้จริงรู้จริงศึกษามาดีเปล่าเหรอไอ้ที่เอ็มบอกกูเมื่อกี้
Last player standing.
We'll catch them. Bring them down. Get out.
โอ้เหยียดแม่ได้สองโอ้ยเอา
One enemy remaining.
เออ
Last player standing. Spike down mid.
Dreams.
Ready?
Wait. Smoke. I smoke him in.
Go.
Go, go, go,
go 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 go.
Spike planted.
Oh, I'm blind.
Take hold.
I tag one.
Bring them down.
Dead, dead.
เอเมนสไลเมน
One hell, one hell, low, low, low. Chamber low.
One enemy remaining.
ไงสุดโคตรโกงตัวนี้โกงมากมีแพ็กสูงมากกูบอกเลยมีแพ็กสูงจริงอัตติไปปุ๊บเลือดมันเหลือ75มีเส้นบอกเพื่อนด้วยว่าอยู่ตรงไหนความรู้สูง
Boş yapmayın.
เหมาะสำหรับคนที่มีความรู้ครับเล่นตัวนี้
Their fears betrayed them.
กูให้วันแท็บเลยกูไม่ใช้แล้วของอ่ะ
You want to play? Let's play.
เฮียยันแม่สัตว์
Where are you? Mark one. Bring them down.
3 B main.
So much for recon. Bring them down.
โอเมนลาซินไม่เล็ก
เฮ้ยเฮียน่าหิวจะตายห่าอะไรสัตว์
One high mid, one high mid.
One enemy remaining.
ลาซินบีลาซินบี
You don't need nightmare powers to see them safe.
3B
เราดูน้อง
Find you.
อันหนึ่ง
We'll catch them.
I don't.
Found one. Bring them down. We found one.
One more, one more, one more, one more.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยต่อยแม่งเลยสัตว์ไอ้เหี้ยมีไฟอยู่นั่นน่ะเลือดกูเหลือแต่ก็น้อยหนึ่งโอ้อยู่ไกลเลยเฮียเฮียเฮียมัน เนี่ยหนัก อยู่หนักโอ้ bomb drop bomb drop
Spike down mid.
Garden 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 Same same same. One A long, one A long, one A long, one A long.
Hopping him in.
Don't, don't, don't. Yeah, one operator aiming. เฮ้ย
Last player standing. Spike planted.
ซับมา10 เดือนแล้วยังไม่เคยโดนแบนเลยขอซัก600
That's right.
สัตว์เอ้ยที่นี่แม่งแคมไกลมาก ไกลถึงไกลที่สุดเลยอะ
I one way aim in.
I'll find you.
ไม่มีเลยเหรอโกงไปน้อง เฮ้ยแตกหนึ่ง
Bring them down.
Hopping mid link.
Archery.
เฮ้ยข่าวมากข่าวมากข่าวมากอันนี้ข่าวมาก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 แต่กูได้หมดข่าวมากแต่กูได้หมดเฮ้ย one more one more กันนิด
Player standing.
Two, two, two.
ข่าวมากแต่กูได้หมดเลย
Fuck.
ได้สามเพื่อนตายหมด
Hesitation is for amateurs. Let's go. No more dreams.
โอ้เห็นแม่เอ้ยสัตว์ยืนวัดคมไป
One enemy
แต่เพื่อนคมมาก
High mid, high mid, OP.
Spike down mid.
อ่าฮ่าตายอีกตัวไม่ต้องสืบ Can you recon me link? หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว Nice.
I survived much worse than you.
ใจหายใจหาย Running, running.
Nowhere to run.
โอ้ย Shot! No one watching me! Hello? Hello? ไอ้ซ่า
One more shot.
โอ้ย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 
Last player standing.
ไม่มีใครดูมิดเลยอ่ะ
Switching sides.
งามไส้ ลงแรงกู ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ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 
Down A.
ขอบคุณครับอาริกาโต
Reloading.
ขอบคุณครับ one more one more
I have the spike.
โอ้
Player standing.
โอ้เหลี่ยมตับ
สูตรด
ไอ้นายหีแชมเบอร์วาร์ปพอเจอผีแม่งช็อกด่าแตะแตะแตะมาลงตรงนี้
หรอพี่
โอ้โห my god
หรอพี่
ครับผมว่าไงครับ
ผมเล่นไม่ออกครับเวลาผมเจอคนดังอะ
ใครดังครับ
มีคนตะโกนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ไม่แล้วคือรู้ได้ไงครับว่าตะโกนนะครับ
Spike down B.
Can go.
Omen killed.
Dude, so hard.
They got spike, they got spike.
Can you pick for me?
2 2 2 CT 2 CT 2 CT only 1 B maybe. ตึงทำไมเขากลัวแล้ว <laughs> ไม่ก็ถามว่ามันรู้ได้ไงผมยังไม่ได้แบบเปิดไมค์ในเกมแบบตะโกนเลย พอถามผมถึงกับไปเลย เฮ้ย
3 เดือน
CT Sova CT Sova
โยโยไปเออไปโยโย
เฮ้ย
Last player standing.
นายไทย ไม่เห็นนี่สแปมกูแน่ไอ้เหี้ยโซว่าน่ะ โอ้โหช็อตดาของดีเนี่ย
Bring them down.
โอ้ Oh my fucking god! Alice so good!
Away with you.
Oh, B main.
Fuck this shit, I'm out!
Still in sight.
Revealing area.
Late.
One stair, one stair, one stair.
Pushing stairs.
One CT, one CT. Oh!
I'm blind.
Oh my god, let me shoot this game! This game is broken. Lion, hello?
ครับ
Hello? Lion?
I'll find you.
เฮ้ยทำไมอยู่งั้นอ่ะ <laughs> พอไปพอไป เฮ้ย เฮ้ย โดนได้ยังไงวะสัตว์ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาหัวเขาหัว ติ๋มติ๋มไม่สัตว์ ติ๋มหมอ โอ้ย
Spike down A.
Nice. Too low HP, too low HP. Sova, Sova A and Omen A.
Last player standing.
เลยนะสกุตตายทำไมบัสไอ้เหี้ยมันโดดได้ยังไงวะ ไอ้สัตว์ กูแม่งกูสาห์ตั้งใจเดินมามีลิงก์โดนสแกนเฉย เจอได้ยังไงนะ โอ้ fuck เฮ้ย เย็ดแม่ หนาวดิหนาวดิมึงอะหนาวดิ โอเคKO 5 HP
30 seconds left.
I think
Cover going out.
ว่าระวังไอ้ลองเดี๋ยวจริง
10 seconds left. One enemy remaining.
Heaven, heaven ละ Heaven, heaven, heaven. อ๋อ garden, garden. Oh, nice try. My bad, my bad. Sorry, sorry, sorry. ปล่อยเพื่อนเล่นอ่ะได้ดิ ได้ดิ
Stay focused.
Fuck off and pay by yourself.
I'll find you.
เออฮัลโหลว่าไงพูดเดียวกันไอ้สัตว์ อ้าว มึงปาดอีกแน่กูรู้ มึงปาดอีกแน่มึงอย่าเถียงกูดิมึงอะมันดื้อ มึงอะมันดื้อเว้ย
Yeah, no smoke.
โอ้ no ตาย
We not have anything. Yeah.
Bring them down.
We not have anything.
One enemy remaining.
Dead, dead, dead.
Reloading.
ลูกสูตรลูกสูตร
You wanna go?
เว้ยเว้ยเว้ย
I'll find you.
No.
Wait.
On your light, on your light.
Bring them down.
I won't die for nothing.
One bullet per enemy. That should be enough, yes?
Where take them? Bring them down.
Found one.
Bring them down.
เฮ้ยยิงหน่อยรีคอนน่ะ
Where are you? Still in sight. No charges.
Oh.
We'll catch them.
One inside. Sowa.
มันกระเด็นเอาแฟดออกมาแล้วมั้ยนะแม่
The market.
คงมีแฟด
One enemy remaining.
City, city.
One more, one more.
You were so close.
Match
เมื่อกี้ไม่โดนอันติไปกี่ตัวตัวเดียวเองเหรอ
Gone on long enough.
ไอ้เหี้ยอันติตัวเดียวอันติยังใหญ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาแต่สุดนี้ก่อนไปเอ๋แม่เอาไปทำไมวะไอ้สัตว์
Two A main.
B main push.
Ding ding ding.
มันทำไมวะไอ้ไก่เหี้ยแชมเบอร์เนี่ยเจ็บแม่เฮ้ยดีดีดี
Last player standing.
Nice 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 one A long KO ไปเพื่อนเล่นแล้วกูไปเพื่อนเล่นแล้วไอ้เหี้ยนี่นี่คนเดิมเลยนะตัวคัดตัวคัดไอ้เหี้ยนี่ตัวคัดดูนี่เท่อีกแล้วอย่าลู่อย่าลู่ดูการอ่านเกมการอ่านเกมของโอเมนโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่กูปากดีบัสไม่กูไม่ได้พูดในเกมเลยนะ
If you're not a
กูพูดของกูอยู่คนเดียวนะมึงอะเป็นหูฟังกูจะพูดสัตว์กูตัดนิ้วแม่งเลยพิมพ์ไม่หยุด
What's the there?
Hold. Bring them down.
Side, side, Reyna side.
เฮียอะไรในสัตว์
I'll find you. Mark two.
Okay, flash. Flashing stairs, flashing stairs.
Reloading.
โอ้ขาวขาวขาวมากขาวมากมึงคนเดียวลอกกูไปสี่ห้าตัวมั่งไอ้เฮียแชมเบอร์
Cover going out.
นั่นหนังหีไปมาแล้ว โอ้โห ไม่เห็นอะไร พี่บัสพูดชื่อ skill ในเกมในแข่งหน่อยเอาน้อง
Enemies close. Eyes up.
ซับแล้วด่าได้แล้วใช่มุ้ย
โพลเลอร์เหรอ ใช่ปะมันชื่อ skill โพลเลอร์ปะ อ่านออกไหมมันภาษาเฮียอะไรวะ ซีด หวน โอเค
Where are they?
พาวเลอร์เหรอ ใช่ปะใช่พาวเลอร์ปะ
ถึงประเทศจะหมดความชอบธรรมแต่ผมไม่มีวันหมดความชอบคุณ
KOA.
วันนี้วันเกิดน้องชายผมทีปังปอน
เธออยู่ตรงนั้น
Careful there.
Force and Zero This guy
I anti flash. I can don't.
เห็นทุก อย่าง
He's close, he's close.
เห็นทุกอย่างจริงๆแต่มันไม่ตาย
Blind.
Reloading.
Reloading. Take flight. Enemy tag.
Under.
เฮ้ย
Blind.
ไป
Reloading.
สู้เขา
Scanning ahead.
สู้เขาเว้ยย่าเรียบร้อยหนึ่งศพ
Spike down A.
Reloading.
12 12แน่นอนกูดูทรงแล้ว
Last player standing.
ไปหนึ่ง
Team Ace.
กูเจอแม่งทุกที่เลยกู แป๊บนึงนะกูคิดก่อนกูจะเอาไงกับมัน กูคิดก่อนว่ากูจะเอายังไงกับมัน
We are strong because we are together.
สัตว์นี่แม่งบ่อยแล้ว ไอ้เหี้ย
Don't forget.
มันจะพับแฟนมึงลูกนึงมึงเชื่อกู มึงเชื่อกู นี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์ยัดแม่เหี้ยมึงจะเอากูเหรอ
Where are you?
Marked one.
ไป
I can smoke the trap for you.
เฮ้ยเฮ้ย
So 1 mid.
We'll catch them.
เฮ้ย
1 Jett.
วันในไซส์วันในไซส์เดี๋ยวนะ Nice one.
Okay.
เฮ้ย
So what happened ไหน
So what happened?
Okay, walk charge.
Cover going out.
เฮ้ย โอ้
Spike planted.
I play here, play here.
ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้าเพื่อรอเลยคนมันจะ
Sova heaven Sova heaven
บิดอะเนาะพี่บัสไหนๆก็มา
Last player standing.
โบท
แล้ววันนี้วันเกิดหนู
I think.
HBD หนูด้วย
Yeah.
นะ
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ย ย่า ย่า ย่าว่าแล้ว ตื่นเต้นชิบหาย ไอ้เหี้ยโคตรตื่นเต้นเลย ฮันนะเอลองแค่
Take hold.
High mid. Kill.
I'll find you.
I'm back, I'm back, I'm back.
Missed me.
Nice.
One enemy remaining.
คุยแม่สัตว์
Nothing's perfect, but
เอากูไปล่ะ
perfection. My ult is ready.
เฮีย
Switching sides.
Until we're home, yes?
Match point.
Where are
Revealing area. Found them. Deploying drone.
มันเอากูแน่มันเอากูแน่มันเอากูแน่
Enemy marked.
แท็กแล้วแท็กแล้ว
Flashing stair.
แทบอะแทบ on the right.
Go, go, go.
Marking stairs, I'm marking stairs. Sofa side.
Come down, come down, come down.
Back side.
Catch them. Bring them down.
Back side. One city.
I'm help, I'm help.
Two city.
One enemy remaining.
City, city.
Offer, offer this guy.
แม่
He swap gun.
เฮีย
Last player standing.
ไม่ไหวกูสักตัวสัตว์
Attackers win.
คุยจะฉากโง่โอ้โหจะฉากโง่ที่อยู่ตรงนั้นมอเดอร์คุยเฮ้ยพี่น้องวอเดอร์มอยสัตว์เย็ดแม่มอเดอร์คุยไอ้สัตว์